สามอาหารที่อาจจะทำให้คุณแม่เสี่ยงแท้งได้ค่ะ แน่นอนค่ะเมื่อเราตั้งครรภ์เนี่ยนะคะ เราก็มีความคาดหวังว่าการตั้งครรภ์ครั้งนี้เนี่ยจะแคล้วคลาดปลอดภัยไปจนกระทั่งครบ เก้า เดือนค่ะ แต่คุณแม่หลายคนก็ประสบปัญหาในเรื่องของการแท้งนะคะ ซึ่งจะต้องบอกว่าการแท้งจริงๆนั้นมีหลายสาเหตุนะคะ วันนี้นะคะครูก้อยจึงรวบรวม สาม อาหารนะคะ ที่มีผลต่อการแท้งของคุณแม่ๆมาฝากค่ะ หนึ่ง ค่ะ อาหารที่ไม่ผ่านการปรุงสุกนะคะ หรือว่าปรุงสุกแล้วแต่ก็ยังสุกไม่เพียงพอนะคะ ปลาดิบนะคะ ที่เราชอบกินพวกซาซิมิหรือว่าซูชิหรือว่ากินพวกไข่ดิบไข่ออนเซนไข่ลวก หรือบางครั้งอาหารทะเลที่เราแค่โดนความร้อนให้มันเนื้อสะดุ้งนิดเดียว เราก็บริโภคแล้ว พวกนั้นอาจจะมีเชื้อโรคค่ะ ซึ่งอาจจะมีแบคทีเรียซัลโมเนลลานะคะ หรือว่าเชื้อปรสิตท็อกโซพลาสมาค่ะ ซึ่งพวกนี้นะคะก็จะสามารถส่งต่อไปยังคุณแม่และก็ทารกในครรภ์ได้ และเพิ่มความเสี่ยงต่อการแท้งบุตรค่ะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ๆนะคะ ต้องทานอาหารที่ปรุงสุกเท่านั้นนะคะ สองค่ะ ผลิตภัณฑ์จากนมที่ไม่ผ่านการพาสเจอไรส์อันนี้ทานไม่ได้นะคะ หลายๆคนในอดีตเนี่ยชอบกินนมวัวแบบสดๆ แค่ต้ม แต่ไม่ได้ผ่านกระบวนการพาสเจอไรส์แบบนี้ทานไม่ได้นะคะ หรือว่าชีสบางประเภทนะคะ เช่นพวกบรีชีสบลูชีสพวกนี้นะคะทานไม่ได้เพราะว่าชีสบางตัวเนี่ยนะคะจะมีเชื้อราเป็นส่วนประกอบ มันจะมีแบคทีเรียที่อันตรายยกตัวอย่างเช่นลิสทีเรียซึ่งสามารถนำไปสู่การติดเชื้อในแม่และก็ทารกได้ค่ะ แล้วก็ส่งผลให้เกิดการแท้งหรือภาวะแทรกซ้อนระหว่างตั้งครรภ์ได้ค่ะ สาม ค่ะ อาหารและเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสูงนะคะ ซึ่งการบริโภคคาเฟอีนมากเกินไประหว่างตั้งครรภ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ ชาไทย ชาเขียว ช็อกโกแลต หรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังพวกนี้นะคะ อาจจะมีผลในการเสี่ยงต่อการแท้งบุตรได้ค่ะสำหรับแม่ๆนะคะที่ติดชากาแฟต้องฟังนะคะว่ามันมีผลต่อการเสี่ยงแท้งบุตรโดยไม่รู้ตัว มีงานวิจัยเรื่องนี้นะคะที่ตีพิมพ์ในวารสาร American Journal of Obstetrics Gynecology นะคะเมื่อปี สองพันแปด ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะมีการศึกษาพบว่าการเพิ่มปริมาณคาเฟอีนที่ได้รับในแต่ละวันระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยนะคะมีความสัมพันธ์ต่อความเสี่ยงต่อการแท้งบุตรผู้หญิงที่บริโภคคาเฟอีนน้อยกว่า สองร้อย มิลลิกรัมต่อวัน อัตราการเสี่ยงแท้งบุตรก็จะอยู่ที่ สิบห้าจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าบริโภคคาเฟอีนวันละ สองร้อย มิลลิกรัมหรือมากกว่านั้น อัตราการเสี่ยงแท้งบุตรจะสูงถึง ยี่สิบห้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคำว่า สองร้อย มิลลิกรัมเนี่ยมันเท่ากับกี่แก้ว ถ้าเป็นเอสเพรสโซ่กาแฟดำก็เทียบเท่าประมาณ สามช็อต ถ้าเป็นคาปูชิโน่หรือว่าลาเต้ก็เทียบเท่าประมาณ สอง แก้ว ถ้าเป็นชาไทยก็เทียบเท่าประมาณ สาม แก้ว แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ต่อให้เราทานน้อยกว่าวันละ สองถึงสาม แก้วเนี่ยก็ยังคงมีความเสี่ยงแท้งอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะทำยังไง เราจะมีทางออกอะไรได้บ้าง เพราะว่าดิฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ติดกาแฟ ติดชาไทย ติดชาเขียว ทางออกก็คือเราอาจจะรับประทานเครื่องดื่มนะคะที่ Decaf Coffee ครูก้อยแนะนำนะคะตัว เฟอร์ตี้ ตัวนี้ครูก้อยออกแบบมาให้กับแม่ๆ กลุ่มที่ติดชากาแฟโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งสามารถทานได้ตั้งแต่ช่วงที่คุณแม่เนี่ยบำรุงไข่กระตุ้นไข่เตรียมผนังมดลูกใส่ตัวอ่อนไปแล้วตั้งครรภ์และให้นมบุตรสามารถทานได้อย่างปลอดภัยนะคะ โดยครูก้อยเนี่ยทำมาให้คุณแม่เนี่ยสองรสชาตินะคะ นั่นก็คือ รสกาแฟ และก็รสชาไทย ซึ่งทั้งสองตัวนี้เป็นโปรตีนนะคะที่ผสมมัลติวิตามินและแร่ธาตุรวม สามสิบสาม ชนิดในนี้มีกรดโฟลิก อินโนซิทอล โคเอนไซม์ คิว สิบ ซึ่งงานวิจัยบอกว่าช่วยเพิ่มคุณภาพไข่ และก็ปรับปรุงไข่แก่ ทานหนึ่งซองนะคะแม่ๆสามารถทานได้ในช่วงที่คุณแม่เนี่ยอยากที่จะรับประทานชานะคะ หรือว่าอยากที่จะรับประทานกาแฟรับประทานได้วันละหนึ่งซองในช่วงที่ตั้งครรภ์สามารถ shake กับน้ำเปล่าก็ได้นะคะ หรือว่าจะ shake กับนมแพะ หรือว่านมอัลมอนด์ก็ได้ครูก้อยใช้ชาไทยแท้ๆ ส่วนตัว Ferty Coffee ก็ใช้กาแฟโรบัสต้าแท้ๆนะคะ แต่ไปสกัดเอาคาเฟอีนออก ก็คือตัวคาเฟอีนเป็นตัวที่จะส่งผลต่อการตั้งครรภ์ของคุณแม่นะ แต่ทำให้คุณแม่ยังได้รับกลิ่นนะคะ ของชาไทยแท้ กลิ่นของกาแฟแท้ๆทำให้คุณแม่เนี่ยก็ยังฟินได้ นอกจากนี้คุณแม่ก็ยังได้รับโปรตีนสูงถึง ยี่สิบห้า กรัมต่อซอง และยังคงได้รับวิตามินต่างๆที่สำคัญในช่วงที่คุณแม่ตั้งครรภ์อีกด้วยค่ะ